สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนค่ะ กระโดดแล้วพี่น้องจ๋าเป็นเวลาโดนอีหลีที่แม่ขาวบ่ได้อัพคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ก็เนื่องจากภารกิจหลายๆอย่างล่ะค่ะพี่น้องช่วงนี้เฮ็ดงานหนักจ้ะทั้งกรีดยางเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอ่อ ขุดมันค่ะพี่น้องขุดมันสำปะหลังค่ะกู้มันจ้ะ ขุดมันแล้วก็มาฟักซะก่อน <laughs> แล้วค่อยจะได้ไปขายค่ะเฮ็ดมาเฮ็ดเป็นมันแห้งขายค่ะ ราคามันกะปีนี้กะไคแน่ค่ะพี่น้องดีเติบอยู่จ้ะ ช่วงนี้แม่ขาวได้ขายราคาอยู่ที่ราคาหกบาทค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาพอพี่พอน้องเนาะค่ะเนาะ แม่ขาวจะมาอัปเดตราคาหมูค่ะพี่น้อง ราคาหมูขุนค่ะพี่น้อง เอ่อ หมูขุนช่วงนี้นะคะบ่ว่าจะเป็นหมูขุนหรือว่าหมูเนื้อหมูนะคะกำลังราคาแพงมากๆเลยค่ะพี่น้อง เอ่อ สาเหตุที่หมูเนื้อหมูราคาสูงขึ้นนะคะก็มาจากปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ หนึ่งก็คือมีอยู่ช่วง สามสี่ เดือนก่อนนั่นเนาะค่ะเนาะหมูเป็นโรคค่ะพี่น้องโรคอหิวาค่ะ อหิอหิวาแอฟริกาน่ะนะจ๊ะ เฮ็ดให้หมูตายยกคอกค่ะพี่น้อง ก็ ทำให้เกษตรกร ผู้เลี้ยงหมู หรือเจ้าของฟาร์มหมูน่ะขาดทุนเลยค่ะ ขาดทุนหลายอีหลีสำหรับฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นก็ขาดทุนบางบางฟาร์มถึงขนาดว่าปิด ปิดไปเลยค่ะ บ่สามารถดำเนินต่อไปได้นะคะคือมันขาดทุนหลายอีหลีจ้ะ แล้วก็ฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยก็มีคือกันค่ะตายยกคอก แต่จังของแม่ขาวนี่บ่ตายจ้ะพี่น้องบ่ตายอาจจะเป็นว่าอากาศมันโล่ง ฟาร์มหม่องที่เฮาเฮ็ดคอกหมูน่ะอากาศถ่ายเทได้สะดวกก็ได้จ้ะหรืออาจจะเป็นได้ว่าการดูแลรักษาจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เกษตรกรผู้น้อยรายน้อยๆน่ะก็มีเอ่อ มีที่ตายคือกันค่ะมีที่เลี้ยงหมูแล้วหมูตายก็มีคือกันค่ะก็เฮ็ดให้ขาดทุนคือกันบางคนก็หยุดเลี้ยงไปจ้ะ ที่ประคับประคองไปก็มีอยู่คือกันจ้ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้นะคะแม่ขาวก็จะมาอัปเดตราคาหมูจ้ะ เอ่อเนื้อหมูน่ะ บางแห่งนะคะบางที่นะคะถึงสองร้อยกิโลละสองร้อยแล้วก็มีจ้ะแต่อยู่เขตที่แม่ขาวอยู่นี่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะพี่น้อง เอ่อ บานนี้ราคาหมูขุนนะคะราคาหมูขุน ราคาหมูขุนตอนนี้ นะคะมันจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะช่วงช่วงแม่ขาวเลี้ยงหมูรุ่นที่สองนะคะรุ่นที่สองน่ะเสื้อบอราคายังตกอยู่เลยค่ะพี่น้อง เดือนเดือนก่อนน่ะราคาตกค่ะพี่น้องแม่ขาวขายไปเดือนก่อนน่ะเนาะได้ขายอยู่ที่หกสิบบาทค่ะกิโลละหกสิบบาทค่ะ ราคามันตก บาท <laughs> หลังจากที่แม่ขาวขายไปแล้วอาทิตย์หนึ่งราคาหมูขึ้นเลยค่ะพรวดขึ้นเลยค่ะพี่น้องจากหกสิบเป็นหกสิบห้า เมื่อลงมาหกสิบแปดแล้วก็เจ็ดสิบ ค่ะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะมาณตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่แปดสิบสามบาทแล้วค่ะพี่น้อง ราคาหมูหมูมีชีวิตนะคะอยู่อยู่ที่แปดสิบสามบาทค่ะ อันนี้พิกัดคือเขตที่แม่ขาวอยู่นะคะ ก็คืออำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนี่แหละค่ะราคาอยู่ที่แปดสิบสามบาทค่ะ คุยกับ <laughs> เจ้าของเคียงเมื่อคืนนี่ค่ะ เพิ่นทักมาค่ะบอกว่าอยากได้หมูณตอนนี้หมูแม่ขาวเพิ่งจะ <laughs> หมูแม่ขาวน่ะ เพิ่งจะได้สองเดือนกว่าค่ะพี่น้อง เอ่อเพิ่งจะได้สองเดือนกว่ากำลังสิให้หัวอาหารเบอร์สามแล้วจ้ะกำลังสิให้หัวอาหารเบอร์สามแล้วตอนนี้เบอร์สองเหลืออยู่ถุงเดียวค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่ขาวมีหมูอยู่เก้าโตจ้ะ หมู เอ่อหมูขุนนะคะอยู่เก้าโตได้สองเดือนกว่าแล้วก็ห้องอีกประมาณสองเดือนถึงจะได้ขายค่ะพี่น้องพูดละประมาณเอ่อ สิ้นเดือนกุมภาค่ะสิ้นเดือนกุมภาหรือต้นมีนาพุ่นล่ะค่ะถึงจะได้ขายก็คาดว่าน่าถึงณตอนนั้นราคาก็คงจะ สูงขึ้นอีกอยู่จ้ะถ้าเป็นสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องแม่ขาวก็จะมา เว้าเรื่องอัปเดตเรื่องราคาหมูประมาณนี้จ้ะ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนนะคะที่ให้การรับชมที่ให้การติดตามแม่ขาว แม่ขาวบ่ได้ไปหาพี่หาน้องเทิงบ่ได้อัพคลิปโดนอีหลีจ้ะก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ยังให้การรับชมอยู่นะคะ สำหรับเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนใหม่แม่ขาวก็จะ ตามให้ทุกคนเด้อค่ะจะหาเวลาตามให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ยังฮักกันยังอยู่นำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ